สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่าพี่ๆ FC ท่านใหม่และพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับ พระวันนี้นะครับเป็นชุดของบ้านคุณน้านะครับ ท่านหนึ่งนะครับ ไม่ขอเอ่ยนามนะพี่เนาะแต่ขอเอ่ยที่อยู่นะครับ คุณน้าท่านนี้เขาอยู่แถวเขตพระนครนะครับ ที่กรุงเทพนะ ก็คือว่าจะอยู่ใกล้ๆกับ อยู่ในเขตเดียวกับวัดบางขุนพรหมนะครับ หรือวัดใหม่อมตะรสปัจจุบันนี้นะครับ <coughs> นี่ครับ คือพระชุดนี้ก็จะเป็นพระของกุวัดบางขุนพรหมนะครับ ครับสนใจติดต่อเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับ มีสแกน QR Code นะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์เจดีนะครับ นี่ครับ นะครับกุวัดบางขุนพรหมดูง่ายๆนะพี่นะเนี่ยครับ จะมีคราบกุนะครับ เพราะว่าพระบรรจุกุอยู่นะครับ นี่ครับขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับพระชุดนี้นะครับ ผมได้มาจากคุณน้านะครับ ที่อยู่แถวเขตพระนครครับ คือคุณน้าเขาบอกว่าเขาได้มาจาก คุณย่าอีกทีหนึ่งนะครับคุณย่าเขา ได้เหมือนเป็นมรดกตกทอดให้คุณน้านะครับ คุณน้าก็ได้มาจากคุณย่าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับองค์นี้ก็เอา500 บาทนะพี่นะ500 บาทนะครับ ครับ500 บาททุกรายการนะครับ เดี๋ยวจะมีอยู่2องค์ท้ายนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนก็ได้นะ คือ ผมก็ได้มาจากบ้านคุณน้าครับ เป็น <coughs> เนี่ยครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ มีบัตรรับรองพระแท้นะครับ องค์ในรูปกับในบัตรเป็น องค์เดียวกันนะครับเดี๋ยวรอเอาไว้2องค์สุดท้ายเนาะ ดูชุดบางขุนพรหมก่อนนะครับต่อเดี๋ยวองค์ที่2ใหม่นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับ มีคราบกุนะครับ ชัดเจนนะพี่นะ เจอแบบนี้อยู่วัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับเป็นคราบเก่าๆเลยนะพี่นะ นะครับบางขุนพรหมก็จะเนื้อหาประมาณนี้นะครับ500 บาทครับ <coughs> ไปรายการที่3ครับองค์ที่3นะครับ รบกวนนะครับพี่ๆเตรียม ปากกากระดาษมาจดได้เลยนะ เผื่อ สนใจองค์ไหนนะครับจดไว้เลยแล้วก็ ทักมาหรือโทรมาได้เลยนะครับ <coughs> ครับอันนี้นะครับจะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับของวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ นี่นะครับรายการที่3 500 บาทครับ ไปรายการที่4ครับ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับคราบกุนี้ขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะพี่นะคราบกุนี้ขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะดูให้ชอบแล้ว ให้ถูกใจแล้วก็ทักมานะครับนะ โอ้โหพี่ดูดิ คราบกุนะครับ นี่นะครับรายการที่4ครับ500 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการที่5นะครับ <coughs> อันนี้เป็นพิมพ์ JD นะครับเป็นพิมพ์ JD นะครับ ครับภาพกุออกขึ้นเป็นนี่เลยโอ้โหฟองเต้าหู้เลยนะพี่นะ คราบกุเยอะมากเลยพี่ นี่นะครับรายการที่5นะครับนะ500 บาทครับ ครับต่อไปนะครับเป็นรายการ <coughs> ที่6นะครับ นี่ครับจะอยู่ในซีนเดิมแบบนี้เลยนะพี่นะ แต่ผมขอบอกไปก่อนครับว่ามีทั้งหมด7องค์นะครับ ผมได้ทำการตัดไว้แล้วนะจะได้ให้พี่ๆดูเนื้อหามวลสารแต่ละองค์กันนะครับ <coughs> นะครับ นะเขาบอกผมมานะครับว่า คุณย่านี่แกได้มาจากวัดเลยนะครับนะเนี่ยครับ เป็นสีเดิมๆเลยนะพี่นะแต่ผมต้องขออนุญาตตัดนะ เพื่อที่จะได้เห็น มวลสารนะครับเห็นเนื้อพระกันชัดๆนะครับ มีรายการที่6นะครับนะ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นะครับสังเกตเลยนะครับก็จะมีคราบกุนะ เนื้อเก่ามากเลยนะครับ <coughs> รายการที่6นะครับนะ500 บาทครับ ไปรายการที่7นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ครับ ครับพิมพ์ <coughs> นี่ครับพิมพ์เส้นด้ายก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับนะเส้นตัวองค์พระเส้นฐานเส้นแขนอะไรนี่จะเรียวเล็กนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายของกุวัดบางขุนพรหมนะครับ โอ้นี่ครับมีมวลสารวัดระฆังนะครับเล็กน้อยนะนี่ครับ จะไม่จัดจ้านเหมือน มวลสารวัดระฆังนะพี่นะ ก็จะมวลสารเดียวกันนะครับนี่นะครับรายการที่7นะครับ500 บาทครับ พิมพ์เส้นด้ายกุวัดบางขุนพรหมนะครับ ต่อไป รายการที่8ครับ เป็นพิมพ์เจดีนะครับ ขออนุญาตนะผมได้ทำการตัดเนาะจะได้แบบ เห็นให้กันชัดๆเลยครับ นี่ครับพิมพ์เจดีนะครับ โอ้โหคาบกุนี่ พี่ๆดูคาบกุกันนะครับ โอ้โห นี่ครับความเก่านะพี่นะความเก่าของคราบกุนะครับขึ้นเป็นไข่เลยครับ คราบกุคราบเชื้อรานะพี่นะคราบกุคราบเชื้อรานะครับ นี่นะครับรายการที่8นะครับนะรายการที่8ครับ พิมพ์เจดีกุวัดบางขุนพรหมนะครับ500 บาทครับ <coughs> ไปรายการที่9ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ครับอยู่ในซีนเดิมๆเลยนะพี่นะซีนเดิมๆซีนเก่าๆเลยนะครับ <coughs> นะครับมีคราบกุนะครับนะพิมพ์ใหญ่ก็จะมีคราบกุครับ นี่นะครับรายการที่9นะครับ500 บาทครับ <coughs> ต่อไปรายการที่10ครับ พิมพ์เจดีนะครับพิมพ์เจดีกุวัดบางขุนพรหมนะครับ โอ้โหพี่ดูนะครับคราบกุคราบเชื้อรานะครับ นี่ครับพิมพ์เจดีกุวัดบางขุนพรหมนะครับ คราบกุคราบเชื้อรานะพี่นะคราบกุคราบเชื้อรานะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ500 บาทครับ <coughs> ต่อไปรายการที่11นะครับ เป็นพิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับ เก่ามากเลยนะครับนะ พี่ๆดูความเก่านะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ คราบกุคราบเชื้อราเอ่ยคราบไข่นะครับ ครับด้านหลังครับ เนื้อองค์นี้นี่จะออกดำๆนะพี่นะ ครับคราบกุคราบเชื้อราโอ้โหจัดว่าแบบเก่าๆแบบคลาสสิกเลยนะพี่นะ รายการที่11ครับ500บาทครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ ครับเป็น พิมพ์เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้นะครับ ขออนุญาตเอาออกมานะครับ นี่ครับ พิมพ์เส้นได้กุวัดบางขุนพรหมนะครับ โอ้โหดูครับกูสิครับ เนี่ยครับขึ้นเป็นเม็ดๆเลยพี่ ครับกูเป็นก้อนๆเลยนะครับ เป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับนะ นี่นะครับรายการที่12นะครับ เอา500บาทนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับเป็นรายการที่13ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้มีบัตรรับรองพระแท้นะครับนะ องค์ในรูปกับ อันนี้เป็นองค์เดียวกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เอา800บาทนะพี่นะอันนี้เอา800แล้วกันเนาะ <coughs> มาแบ่งปันนะครับ ราคาย่อมเยาเลยนะพี่นะราคาย่อมเยาเลยนะครับ ครับตรงนี้จะมีการลงรักมานะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เดี๋ยวดูขอบข้างนะครับ เนี่ยครับ 800นะครับนะ เอา800 บาทนะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่14นะครับ อันนี้ครับบัตรรับรองพระแท้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ต้องขอบคุณคุณน้ามากๆเลยนะครับ ที่แบ่งปันมานะครับ โอ้โหดูรอยแตกครับ ธรรมชาติเลยนะพี่นะรอยแตกแบบนี้นะครับ โอ้โหสวยจัดเลยพี่ พิมพ์ลึกพิมพ์ชัดนะครับ นี่ครับรายการที่14ก็เอา800เหมือนกันนะครับนะ นี่ครับองค์ในภาพกับองค์นี้ก็เป็นองค์เดียวกันนะครับ ครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จ EP นี้นะครับ เดี๋ยวก่อนดีกว่าครับ ลืมฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับ มีสแกน QR Code นะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ <coughs> ครับสำหรับ รายการตำนานพระสมเด็จ EP นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ